สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
แฟนใครเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด หรือออกแนวเป็นคนขี้เขินขี้อายบ้าง รีบมาฟังนะครับ ความจริงจากปากผู้ชายส่วนใหญ่ เพราะหลายคนยังมีเรื่องที่ไม่กล้าบอก แต่อยากให้สาวๆรู้เอาไว้ และวันนี้ Nakashima Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน บอกได้เลยว่าถ้าใครรู้แล้วรับรองได้เปรียบทางความรักอย่างแน่นอน ซึ่งจะเป็นอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน 4 เรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่สาวๆส่วนใหญ่ไม่เคยรู้นะครับ ลองมาดูกันที่ 1. เมื่อเขาเลือกคุณแล้ว อย่าเอาแต่คิดว่าเขาไม่รักคุณ เคยสังเกตหรือเปล่านะครับ ว่าผู้ชายส่วนใหญ่เวลารักใคร เขาจะรักจริงๆ เขามักจะเกรงใจ หรือบางคนถึงขั้นกลัว นั่นก็เป็นเพราะว่าการที่เขาเลือกใครสักคนแล้ว มันคือการที่เขามอบทั้งตัวและหัวใจให้กับผู้หญิงคนนั้น แล้วส่วนผู้หญิงเองก็มักจะคิดไปเองบ่อยครั้งว่าเขาไม่รัก เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดแนวนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ 2. ความฉลาดและมีไหวพริบสำคัญกว่าความสวย เพราะความจริงแล้ว ความสวยมันไม่จีรังยั่งยืนเสมอไป แต่ความฉลาดแล้วก็การมีไหวพริบเอาตัวรอดเก่งต่างหากที่จะทำให้คุณเหนือกว่าใคร แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าผู้ชายจะไม่สนใจความสวยเลย แต่เชื่อสุดท้ายแล้ว ความสวยแพ้ความฉลาดอย่างราบคาบแน่นอนนะครับ 3. ผู้ชายก็รู้สึกอ่อนแอได้ในบางเวลา ผู้หญิงหลายคนชอบให้แฟนง้อ ชอบให้แฟนเอาใจ แล้วก็หวังจะให้ผู้ชาย take care ตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งหารู้ไหมว่าผู้ชายเองก็มีมุมที่รู้สึกอ่อนแอเหมือนกัน รู้แบบนี้แล้ว เพื่อนๆต้องหัดดูแลเอาใจใส่ผู้ชายบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเติมเต็มให้เขาไม่ได้ 4. เขาชอบผู้หญิงอารมณ์ดี อย่างว่าแหละนะครับ สวยมักนก ตลกมักได้ ประโยคนี้มันเป็นจริงเสมอ เพราะความจริงแล้ว ผู้ชายไม่สามารถ entertain ให้ผู้หญิงมีความสุขได้อยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะครับ แบบนั้นนานไปก็คงน่าเบื่อไม่น้อย เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่หน้าบูดหน้าบึงมักจะไม่ได้กุมหัวใจชายเท่ากับผู้หญิงที่อารมณ์ดีนะครับ แล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งของความรู้สึกจากผู้ชายส่วนใหญ่นะครับที่บอกว่าอยากให้คนรักรู้เอาไว้เพราะความจริงแล้วผู้หญิงจะบอกให้ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อแฟนคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่ๆเพราะฉะนั้น Nakashima Mark Channel จึงมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้ส่วนใครที่รับฟังแล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันดูนะครับต่อไปจะได้มีความรักแบบสุขๆกันทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ดีท่านผู้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ